ขออนุญาตขำ
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวกูเอาคลิปนี้ลงเลยอีดอกเฮียอะไรนี่
จบ
ไหมคนอื่นเขาได้ไหม
โวยเอ้ย
อุตส่าห์พร้อมนี่
ฮ่าฮ่าเปิดบอสแล้วด้วยฮ่าฮ่า
แต่เลยละไอ้เหี้ย
บอกเขาไม่ได้โทษพี่ยูครับ
เออพี่ยูเลยไอ้เหี้ย
เหรียญเลยพี่ยู
อยู่เลย
ทำได้หรือเปล่า
ยูรับจบอ่ะ
ทำได้ไหม
ยูรับจบอ่ะ
เดี๋ยวกูไปดูไลฟ์วันคุงก่อน
ไม่มันก็น่าจะพอกันแหละฮะอย่าว่าอย่างงู้นเลย
เออรอดูไอ้บอส
ทางเกมมันก็เปิดทางเกมมันก็ stream อยู่นี่ไง DK เนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งทำแต่ห้อง
ลองดู stream พี่โอดิ ลองดู stream พี่โอดิ
ทำได้ไหม
ไอ้เหี้ย
อยาก
หัวได้ไหม หัวได้หรือเปล่า
แล้ววอทัวร์ด้วยนะประเด็นอ่ะ
แล้วกูหลุดหมดเลย แล้วหลุดเลย
เขารีให้ใหม่เปล่า
โคตรเหี้ย แล้วกูต้องเข้าตัวใหม่ พ่อมึง ไอ้สัส
อ่ะแล้วกูเด้งเลย อ่ะเยี่ยมเยี่ยมเลยเขาน่าจะรีบอล
ไอ้เหี้ย เจอกูโค้งไปดีสัส ข้าเจอพี่อยู่หันละแม่มึงเอ้ย
แต่ครบรอบ1 ปี
เอาแล้ว
ขอบคุณสำหรับครบรอบ1 ปีไอ้สัตว์วอลงไม่ได้
ขอบคุณเซอร์ไพรส์
เกมหมา
ไอ้เหี้ย
คนเขาตั้ง
และกูกดบอสไงแล้วกู
เกมอย่างงี้
แล้ววอทัวร์เลย
วอทัวร์ด้วยเหี้ยวอเก็บคะแนนด้วย
ดีนะไม่วันเสาร์อะคาไลฟ์เลยนะ
วันนี้มันไม่ไลฟ์เหรอ
วันนี้เขาก็ไลฟ์ไม่ใช่เหรอไม่ไลฟ์
วันเสาร์พี่
ไอ้พี่หนูไม่หลุดนะพี่แต่ว่าเข้าวอลได้แล้วด้วย
อ๋อเหรอ
วันพุธเฉพาะเคียว
เจอกูไอ้สัตว์กูลงคนเดียวไอ้เหี้ย
เหี้ยแล้วกูเข้า
เราแก้วเหร
อกำลังทดสอบอยู่อ่ะ
หนึ่งกูไปเติมมานาเอาตัวไก่ไปเติมมานากัน
ประเด็น เสือกหาง
กินไปก่อน
เข้าได้เพราะวะอีดอกกูเข้าได้มึงมา
กูเลยเหลา
ใครไว้ใครได้อะแค่นั้นแหละ
ลงได้แล้ว
เราเข้ากันลุ่มเลย
ไว้ใครได้อะ
เฮ้ยพี่ไฮไปเอายามาเพิ่มพี่ไฮไปเอายามา
เอายาบ้านมาเหรอ
เขาเทสเปล่า
เฮ้ย
ใช่ไหม
กูไปสนไอ้เหี้ยใครเร็วใครได้แค่นั้นแหละ
วอได้หรือเปล่า
ทำได้ไหม
วอสอง
ทำได้หรือเปล่า
กดที่วอสองแล้วก็เข้ามา
เจอกูเรียม เฮ้ยเจ็บนิดๆมึงเข้ามาทำไมเนี่ยเจ็บนิด
ๆกดวอสองกูกดเข้าแล้วเอา
กดวอสองใช่ปะ
กดที่วอสองแล้วก็กดเข้ามา
นี่ใครดิ
เอ้าเขาไม่ได้
นี่ใครดิ
ตัวไก่หรือเปล่า
ตัวพี่แบงค์ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปเช็คคนอื่นดีกว่า ไปดูไอ้คนอื่นดิ เฮ้ยคนอื่นเขาเข้าปกตินะ
หัวได้ไหม หัวได้หรือเปล่า
ยกเว้น
เจอกู้
แต่บอดกินไปมันเข้ากันไม่ได้นะมันต้องเข้ากดวสองอ่ะต้องกดเข้ามา
มาแล้ว เข้ามาแล้วนี่
อย่าอีเล่นเนาะอีดอก
มาแล้ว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 
เขามากันแล้วน่ะเห็นไหมน่ะ
มากันแล้วเข้ามากันแล้ว
โอ้โหเขามาเต็มแล้วนะ
เขารีอ๋อเขารีวอลใหม่ เดี๋ยวเขาแล้วเขาแล้วเขาแล้ว
คือยาก
เออ
ใครยังไม่เข้าเข้ามาเลยนะคะ
ยอด
กดที่ F2 แล้วก็กดที่วอแล้วก็กดวสองแล้วก็กดเข้ามานะคะอีดอกใครยังไม่เข้ามาคะ
กดที่ตารางก็เข้าได้เลยเหมือนกัน
เอ้ามันค้างเหรอมึง
ตารางเข้าได้แล้ว
กูค้างอีกแล้ว
แล้วกดที่
เอ๊ะไปบอกน้องมันปลดล็อกให้พี่สิ
เฮ้ย ชิบหายละ
เฮ้ยเหี้ยกดผิดชิบหาย กดเข้าสบายดิตอนเนี้ย
แป๊บนึงนะพี่
หัวได้ไหม
พอได้หรือ
หัวได้หรือเปล่า
แต่เขาเข้าครบแล้วนี่เขาเข้าครบแล้วหรือเปล่า
เขาครบแล้ว
แล้วนะ
คนเราครบแล้วค่ะอีดอกเหลือแต่คนเรานี้
เขาครบแล้วนะเรายังไม่ครบเลย
อันนี้มันเข้าตรงไหนวะเข้ากดเข้าที่วอลไม่ได้ปะ
กด F2 กด F2
เข้าได้พี่เข้าได้ปกติแล้วตารางเข้าได้
ตรงตารางไม่รู้เข้าได้หรือยัง
เข้าได้แล้วพี่ผมลงแล้ว
เฮ้ยเก็บหมาไอ้เหี้ย
กาเลมโทรหาแชมป์ให้หน่อย
งามใส่ละ
โอ้มันไม่เต้น
งามละ
โทรหาแชมป์บอกน้องปลดไอดีให้หน่อย
ด่วนๆเหลือใครอีกอ่ะเหลือใครสองคนเหรอ
เดี๋ยวพี่เข้าไอดีแชมป์ไม่ได้
เหลือของแชมป์ตัวหนึ่งแล้วใครคน
มาเยอะ
ไอ้เหี้ยแล้วแชมป์ตัวทุบด้วย
แล้วใครคนหนึ่งอ่ะ
พี่กายไง
อ๋อพี่กาย
กำลังเข้า
แล้วไอ้ตัวทุบกูด้วย
เล่นได้ไหม
ไปโฟกัสตำแหน่งครับโฟกัสตำแหน่ง
เล่นได้หรือเปล่า
เล่นได้สิเล่นได้
กาเลมบอกน้องแล้วใช่ไหม
ตัวทุบเข้าคนไหนวะ ตัวทุบเข้าอ๋อมิสเตอร์ โนโซบิโนโซมิเฮีย
ไอ้เหี้ยแล้วทุบหายไงประเด็นอีดอก
ก็ตัวพี่ติ๊กไงมันเล่นพงไพ่มานานมันเยอะนะ
ไม่ใช่พี่วายเค
อ๋อ
อีกเกมอยู่ปะเนี่ย
พี่ไปอยู่ทำไม
โทรไปแล้วมันติดหนึ่งสายวะ
อย่าตายอะไรเหี้ย
ชิบหายแล้ว
ปลดแล้วปลดแล้วปลดแล้ว
โอเค
โอเคได้แล้วแป๊บนึง
เอ้ย
พี่อยู่ใจเย็นพี่
อย่าลงไม้ลงมือเลยพี่ใจเย็น
พี่อยู่ต่อยลูกอีกเลยอีดอก
ไม่ได้แล้วงั้นมานานแค่ไหนก็เดี๋ยวใครอยู่ในนั้นก็
แม่มึงดิควายมึงแทนที่มึงจะเลือดอีตอเหลเกม
ไอ้นี่ ชื่ออะไรนะบาสถือยาตลอดเลยนะบาสช่วงแรกๆก็ถือยาไว้ให้แชมป์ตลอดเลย
ยาให้แชมป์ไอ้นั่นก่อนเลย
อย่าอีพีแม็กมากลางเฉย
ไปเอาเหลาเสา
แล้วกูจะออก
ไปเอาเหลาเสาไง
ทำไมอะทำไมอะ
ไม่เป็นไรก็ไปเลย
โอ้ยเฮียปิงจังวะ
เราเสาเราโฟกัสเรื่องยังมีแค่เก็บนั่นน่ะ
เอาเหลาเสาเหลาเสาเหลาเสา
โอ้พี่
ได้แล้วบนพี่ยูขอผมหน่อย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเลยไปเลย
เฮ้ย
พี่ยูเล่นพี่ยูเล่น
ตาย
ไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
กันบนหน่อย
ตาย
เราตายผมตาย
เหลาเสาอยู่บนนะ สวย
บอล
เราเสาตกเราเสาตกจากกลาง
อยู่ตรงกลางพี่
เก้าเก็บเลย
ไม่ตายอีกเหรอ
ได้อยู่ได้อยู่
ไปเหล่ามันยังอยู่
เอาไฟลงเอาไฟลงเอาไฟลงไปเอาไฟลงตรงกลางตรงกลาง
ไปไป
โอ้ยิงให้หน่อย
ไฟลงไฟลงไฟลงนะ
ลงแล้วพี่ไฟลงแล้วไฟลงแล้ว
เราเสาตรงกลางเราเสาตรงกลาง
ได้ลูกไฟลงได้ลูก
กลางว่างกลางว่างมาเลย
ยกยก
ได้ลูกได้ลูก
สวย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 
ไปหมดแล้ว
บนเล่นบนเล่นบนเล่นบน
เราเสาอยู่บนเร็ว
เราเสาอยู่บนอันนึงนะ
บอลบอล
เราอยู่บนอันนึง
ไฟหน่อย
กำลังไปกำลังไป
ผมตายแล้วผมตายแล้ว บนมันเยอะมากพี่
เอาเสามีบนนะ
บอลยกไว้บอลยกไว้สวยสวย
เล่นสวยแล้วสวยแล้ว
มาดีมาดี เหลาอีอันอยู่ตรงกลางพี่เราโดนอยู่
ไป
อีอันอยู่ตรงกลางฝั่งมันอ่ะ
สวยยกกลางสวย
ยกกลางยกกลางเห็นไหมกลางยกสวยเลยเร็วไปไหนเร็ว
ไม่ตรงกลางพี่ สวยสวยเหลาเสาตรงกลาง
นะระวังระวัง
โอ้ ไอ้เหี้ยนี่ก็จอบแต่กูบักปอบนี่
มันยิงแก้วกลางเรา
โดนยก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 
บนเราฟรีสามตัวบนเราฟรีสามตัวนะ
เฮ้ยลำเบิกตายลำเบิกตายเก็บกันอีหน่อยใครเก็บได้อะ
บนเราฟรีสามตัวนะครับ
เอ้ยไอ้อะไรเนี่ยกำเดากันดาอะไรไปเลย
โอเคครับ
อันนี้อยู่กับมันสองตัวเลยนะ
โอ้ผมตายแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นไป
บนโดนบนเหล่า
บนสามนะบนเราฟรีเลยสามตัว
เราเสาอยู่ตรงไหนบ้างอะ
น้ำมันเต็ม
โอ้โห
เราเสาอยู่ตรงกลางนะ
บน
เราเสาตรงกลางอันนึงแล้วก็บนอันนึงนะ
บนอันนึงนะอยู่บนอันนึง
มัน
บนเยอะจัดอะบนโถมเยอะมาก
มันถมบนนะมันถมบนนะ
กำลังไปครับ
อีมันอีมันอีเราเสาอยู่บน
เราเสาอยู่ตรงกลาง
โอ้โหมีไม่พักเลยบนเยอะจัดบนเยอะจัด
ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวดูมานากันได้หน่อยเดี๋ยวหมดยัง
มานากันดาไม่มี
หมดแล้วพี่หมดแล้วเหลือคิวทีเดียว
บนเราฟรีอยู่นะครับ
ระวังกลางโดนยกนะ
ตายตาย
แม่งเอาโล่กันยีจากมันไม่ได้เลยวะ
ค่อยๆเล่น
เดี๋ยวเนี่ย
เราอยู่ตรงกลางพี่ สะพานบ้าน
เปิดแล้วนะเสาแล้วเปิดแล้วนะ
โอ้ยติดศพ
เราบนผมกำลังไปเอา
บนได้ไหม
โอเคครับโอเค
เสาเราช้านะครับเอา damage เสาหน่อยเร็ว
ตาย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 
ดีแล้วนะ
ไปไปไปอีเลยอีเลย
บอลเลยบอลเลยบอลนี่
อีกทีนึงสวยบนแตกแล้วบนแก้วบนแตกแล้วเล่นกลางล่างต่อ
โดยเล่นเลยเดี๋ยวกูเข้าไปเล่นข้างใน
เสาอยู่บนเสาอยู่บน
ลบหน่อยพี่กลางสวยสวย
เราเสาไม่ได้เอาแล้วนะครับ
เล่นกลางเหลาไป
เอา damage เสาเลย damage เสาเลยเสามันอีได้แล้วอ่ะเอา damage เสาเลย
บอลครบไว้บอลครบไว้ครบไว้ก่อน
เล่นเล่นไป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 สวยสวยสวยแล้วสวยแล้ว
โอเวอร์ยิงกลางหน่อยโอเวอร์
กลางเข้า
สวยสวยสวย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
เดี๋ยวยกเยอะจัด
โดนทุบมันเห็น
กลางแตกเลยพี่
ขโมยเสาไอ้ก็ได้
สวยสวยสวย
ครับ
บนหลุดหนึ่งนะครับช่วยหน่อยครับบนหลุดหนึ่ง
ล่างเข้าตัวหนึ่งอะผมไปไม่ทันผมอี
เสาเปิดแล้วนะ
เราโดนเยอะพี่
เปิดแล้วนะระวัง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 
เอ้ยอย่าลืมยาบ้านนะถ้ายาถ้าบ้านหล่นแล้วอย่าลืมยาบ้านนะ
นะครับได้ครับ
ใครวะบอยบอลเกิดยัง
เกิดเลยพี่เกิดเลยพี่วิ่งไหม
บนมาตัวนะครับผมตายอยู่ฝากด้วยนะ
กลาง
บนเข้านะบนเข้านะ
เข้ามาเลย
บอลต่อไว้บอลต่อไว้
เจอครับเจอครับเจอครับ
บล็อกไว้บล็อกไว้
มีดูดนั่นน่ะเก็บดูดตีได้นะ
ผมยิงไม่ถึงนะ
ยกโดนยกไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่บนช่วยเพื่อนหน่อย
ยาวบนยาวบนยาวบนพี่เบียร์
ได้ครับได้
การให้พี่หน่อย
ลงบนลงบนลงมาเลย
ไม่โดน
ไปล่างกัน
โอ้โหยาโดนยาโดนบน
พี่ไปยิงในเลยหนูเราเองไปยิงในเลยพี่พี
ได้
ผมได้ยามแล้วผมได้ยามแล้ว
ไปกลับบ้านเอากลับบ้านเอากลับบ้านไป
กลางเข้าเยอะพี่กลางเข้า
ใครถือ
มาตั้งหลักก่อนพี่ตั้งหลักก่อนตัวบุกมาตั้งหลักช่วยกัน
ร่างเข้าสองนะครับร่างเข้าสาม
เยอะเยอะเยอะ
สวย
ตรงกลางตรงกลางใครตัวบุกกลางอยู่ปะ
เอาสวนนะ
นะตัวนี้ถึงนะพี่ไปก่อนบน
กลางเข้าเยอะนะ
บนเข้า
ลองอี
ครับโอเคครับ
สวย
มาไอ้
กลางไหวไหมกลางไหวไหม
ยังเกิดยัง
อุ้ยโอ้โห
น้ำหมดแล้วพี่ตรงกลาง
ไม่เป็นไรพี่เล่น
มันถือดูดนั่นน่ะ
7 วิ7 วิมีใครอยู่ปะ
พี่แม็ก
เราดูดเราออกกลางเราดูดเราออกกลาง
5 วิ
เอาดาบยกไปเปิดให้
พี่แม็กรอหนูแป๊บนึง
บนหลุดไปนะ
ล่างไปนะไปพี่แม็ก W รอเลย
พร้อมกันไปพร้อมกันเลย
โอเคพี่
ยาออกบนนะครับยาออกบนนะ
บอลก่อนกลางนี่บอลก่อนกลาง
กลางกลาง
เก็บได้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 
รอแป๊บนึงเรา
ตายเมื่อกี้
รอเพื่อนรอเพื่อนล่างนะ
เข้าเลยเข้าเลย
อุ้ยโอ้โห
โอ้โหเชี่ยกูโดนการดายกว่ะ
โอ้มาน้ำเลยเยอะอยู่แม็ก
เข้าก่อน
อุ้ย
โอ้โหโดน
ได้แล้วได้หมด
แม็กเก็บแม็กไอ้
ยาออกล่าง
เอายาออกล่างนะยาออกล่างนะ
ยาออกล่าง
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
กันไม่ได้ว่ะต้องเอาทุกกลับอ่ะ
กลางเหลือกี่วิเฮียตายหมดเลย
มันเกิดแล้วพี่
แม็กถือยาบ้านก่อนก็ได้ข้างหลังนะพี่พิมพ์ W ทิ้งเลยพี่
ต้องรอก่อน
เติมยาบ้านอยู่นะ
มาตัวบุกมีใครจะไปไหม
สวยสวยสวย
มีใครเปิดกลางให้ได้ปะ
บอลเข้าไปเปิดบน
ผมรอบนอยู่บอลมาบอลบน
ตรงกลางอยู่ไหนเร็วตรงกลางอ่ะ
พี่เขาเปิดให้ก่อน
มานามันเต็มมานามันเต็มนะ
พี่เล่นให้พี่เล่นออกมา
กลางไม่ไหวบอกนะ
ได้ไหม
เอ้ยล่างเข้าตัวนึง
โอ้โหเฮียกูโดนถีบแม่งเอ้ย
ผมว่ะ
เข้าได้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 
โอ้โหเคาน์เตอร์ยับเลย
โดนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นได้อยู่ได้อยู่เราสู้ได้
ได้อยู่ได้อยู่
โอเค
ได้อยู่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 
ยาบ้านยาบ้านก่อน
ดีๆมันจะดูดกลับมันจะดูดกลับโอเค
บนเยอะบนเยอะ
พี่ดีมลงมากพี่ต้องได้ยิงอ่ะเอาดิ
ตรงกลางมีใครบ้างปะ
นะครับบนบนนะ
พี่รอก่อนนะ
โอ้ยเหี้ยตายว่ะ
มา
พี่โดยเข้ากลางพี่โดย
ลงมายัง
โดยเข้ากลาง
เดี๋ยวพี่รอเล่นบนนะ
พี่ยูผมมาแล้วผมมาแล้ว
อ่ะพี่ยูมา
ผมถือย้ายผมถือย้าย
เดี๋ยว
บ้านเลย
กลางได้กลางได้
โล่ง
ล่างสอง
เออสวยอีแบร์
ล่างหลุดล่างหลุด
ยังไม่เกิด
ๆสวย
สวยสวย
โถมโถม
โอ้โห
กลางได้กลางได้เอายาวกลางรับเพื่อนหน่อย
ล่างหลุด
ยาบ้านออกกลางยาบ้านออกกลาง
สวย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 เอาให้
รับได้บ้าง
พี่เอ้ยกลางกลางกลาง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ดับ
ได้ได้ได้
เล่นป่วนไปป่วนข้างในไป
ถือยาเลยถือยาเลย
ช่วยดูหน่อยนะ
มันมาเล่นป่วนข้างในไป
มานาก่อนอีดอก
เกิดมันพี่มันเกิด
เข้าตัวนึง
มันเกิดมันเกิดมันเกิด
เกิดทัน
สวยสวย
มันเกิดเยอะมันเกิดเยอะ
ล่างหลุดล่างหลุด
ชุบอย่างเดียวนะกูบอกไว้ก่อน
ได้อยู่ได้อยู่
ตัวบุก
สวยสวยสวย
เกิดไปบอลรอบอลรอ
พี่ยูมาแล้วพี่ยู
ไปไปไปพี่ไปอยู่เดี๋ยวพี่นำให้ก่อน
มาปะมารอ
ไปตัวนะ
เรียกได้นะเรียกได้นะ
พี่นำให้ก่อน
มันเซ็ตใจเย็นพี่มันเซ็ตแล้วมันเซ็ต
สวยสวยสวยถือยาให้ถือยาให้ถือยาให้
พี่
การดายกสวยยกสวย
บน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 
โอ้ยเฮียมันวนมาก
คนเข้าค่ะจิโต้ยิง
โอ๊ย
เอายิงเลยยิงเออยิงยิง
อีก
โดยเข้าล่างได้ปะโดย
ไอ้
เลยมันเข้ากลาง
เออ
ที่เขาที่หลัง
โอ้โหโดน
สวยเกมสวย
ไม่ต้อง
ได้พี่
สวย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 
สวยสวย
ได้อีเลย
เติมยาอยู่เติมยาอยู่ใครใครก็ได้ถือยาหน่อยครับ ถ้าเกิดว่างอ่ะ
อีได้อีเลยนะไม่ต้องเดินหนีอีไปให้หมดอ่ะแล้วค่อยเดิน
ได้ได้
ล่างเข้า
อ่ะเอาบุมบัก
มีอีนะกลาง
ไม่ต้องรอมูบักเราอีเลยเราไม่ต้องสนเพราะว่าในนี้มันหาไม่ได้
มันเข้าสองตัวนะล่างอ่ะล่างสองตัวนะรอซ้อนผมด้วยนะ
ใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อีดอกดูดูเหี้ย
ไอ้ ถ้าไม่ได้รอเพื่อนนะเข้าไปเลยเข้าไปเลย ไม่มีดูดเขาไม่มีดูดเขาไม่มีดูดสวย
โอ้โหเฮียกูโดนทุบ
เขาไม่มีดูดแล้ว
โอ้โหกลาง
โอ้โหโดนถมอ่ะ
โถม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 กันเราหลังเราแตกนะ
โอเวอร์บนเข้าพี่บอลบล็อกไว้บอล
ยาหลุดตายถือยาถือยา
ถือยาถือยา
กลางเข้ากลางเข้า
ยาก่อนยา
โอเวอร์กลางเข้า
ไม่เกิด5 วิใจเย็น
ถือยาสวยสวยพี่แม็กถือก่อนมียาไหม
โอเวอร์บนบอลบอล
กันไปก่อนกันก่อนตอนนี้
บอลจับบน
สวยเข้ากลางสวย
จับให้หมด
ถือยาดิ
โอ้โหแม่งเอ้ย
สวยสวยสวยหลังบ้านเคลียร์หลังบ้านเคลียร์แล้วหลังบ้านเคลียร์แล้ว
ถือไว้ก่อน
กลางเข้าพี่กลางเข้าหนึ่ง
ล่างเข้าค่ะล่าง
เข้าล่างเข้าผมไปไม่ทัน
ไปเขาไม่มีถูกเล่นเข้าไป
กลางยกสวยกลางยกสวยกลางยกสวย
พี่ยูมันมี
เฮ้ยมัน WG ว่ะล่างล่างมานาเยอะมานาเยอะตัวนึง
บนเข้า
ได้อยู่ได้อยู่เล่น
ตาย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 
เฮ้ยยายา
เฮ้ยเชี่ยกูแหลก
ยายายาที่บน
ทุบออกกลางไปทุบ
ยายา
กลางเข้าสองพี่กลางเข้าสอง
ยาบ้านหลุดยาบ้านหลุด
กันไว้ก่อนกันไว้ก่อน
บ้านออก
โอ้โหเชี่ยกูแหลกมึง
โอ้ยอยู่ในคอ
เย็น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 
มึงกูแหลก
กลางกลาง
ระวังระวังโอ้ระวังนะ
ไม่ถึงไม่ถึง
เออ
โอ้ย
บนบนเข้าบนเข้าพี่
บนบนตัวนึงบน
พี่ยูเคลียร์บอลเออสวย
กลางเข้าก
ลางเข้าหนึ่งพี่
เกมโคตรหมาเหี้ย
สวยสวยเล่นไปเล่นไป
มีตัวมีตัว
กลางกลางกลางเคลียร์ก่อนกลางกลางเคลียร์ก่อน
ล่างล่างล่างเข้าหนึ่งล่าง
กลางนะ
มีอีสัตว์ไหมผมไม่มีนะได้ดูดได้ดูดได้ดูดกัน
พี่โจบุกเลยพี่จิงโจ้
ถือไว้
มามา
สวย
ต่อไป
เร็วเร็วกูจะไม่ไหวแล้ว
ไปเอ
กลางนะกลางนะ
ตอนนำให้ก่อน
ยกกลางหน่อยยกกลางหน่อยยกกลางหน่อย
ดูดเล่นไปเยียบยับ
เดี๋ยวหนูรอเล่นกับทุบให้พี่ทุบเรือทีเดียวพี่ทุบหมดแล้วทุบหมดแล้ว
เข้าล่างเลยไอ้ระเบิดกันให้หน่อย
ล่างล่างล่าง
ไป
โอ้ยเชี่ยกูแหลกไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่ได้
กูเล่นหน้าโค้ง
ได้อยู่ได้อยู่เล่นไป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 ได้อยู่ได้อยู่
บอลเล่นบอล
ไม่ได้ไป
ได้อยู่ได้อยู่
ถ้าเกิดมารอเพื่อนนะอย่าเพิ่งไปรอเพื่อนนะ
เกมหมา
ได้ได้ได้
สวยสวยพี่กายสวย
มาตรงน้องนี่ให้น้องได้ด้วย
เพื่อนก่อนเล่นในบ้านบนนะระวังนะบนจะมาตัว
ครับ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 โอเคโอเค
ผมไปบล็อกบนให้
มาตัวบุกเกิดพร้อมกันไหม
มันเข้ากลางนะโอ้ยดับ
มาตัวบุก
3 วิ3 วิ
เกิดแล้วมาตัวบุกประจำตำแหน่งเข้าเรียนตัวเองวิ่ง
กลางกลางกลาง
เก็บตัว damage ไปสอง
กลางเข้ากลางเข้า
สวย
เขาเก็บดูดไปนะจิงโจ้เกิดยัง
ผมนี่ผมรอพี่อยู่
กลางกลางไม่นึงล่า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 ง
เกิดอีดอกเกิดถามี
ไม่ตายวะ
อีวีเนี่ยอีดอกเกิดนานจังเลย
สวยเข้าไปเลยจิงโจ้
เฮ้ยโอ้โหมันถึงป้อมว่ะ
โอ้ยยิง
เอ้ย
อุ้ยแม่งหวนเข้าเสา
นิดเดียว
โอ้ยเฮ้ย
ไม่ไรดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
มาดีว่ะวันนี้
ผมตายไป20,000 กว่า
เฮ้ยมันก็เล่นกับเรายากอยู่
แม่งเอ้ยกูแหลกไอ้สัตว์พ่อ
ได้อยู่ได้อยู่
กำลังจะได้ damage เพิ่มเลย
โคตรหัวคุยเลย
ใช่ใช่วีไม่ดีแค่ได้